พื้นที่ปลูกแคนตาลูปหลายไร่ที่เห็นนี้แต่ก่อนเป็นพื้นที่ทำนาของคุณสุชาตินามมงคุณที่ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ คุณสุชาติเป็นเกษตรกรปลูกแคนตาลูปเป็นรายแรกในพื้นที่นี้เมื่อ สิบห้า ปีก่อน โดยเริ่มปลูกเพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับบริษัทเอกชน แต่ทำได้ไม่นานเนื่องจากไม่คุ้มค่าใช้จ่าย จึงหันไปปลูกเพื่อการขายผลสด คุณสุชาติพูดให้ฟังอีกว่าการปลูกแคนตาลูปมีรายได้ดีกว่าทำนามาก แต่ก็ต้องแลกด้วยการดูแลเอาใจใส่มากกว่าการทำนา จะปลูกได้ประมาณ สี่ ปีต่อครั้ง ราคากิโลกรัมละ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาท หรือพูดง่ายๆก็คือลูกละประมาณ สี่สิบ บาท โดยจะมีผลผลิตประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
ความแตกต่างกันเยอะเพราะว่ารายได้มันก็ไม่เหมือนกันขายข้าวมันไม่ได้นะไร่หนึ่งไม่ได้ขายได้ถึงหมื่นนะครับ แตงได้หลายหมื่นสามสี่หมื่นไปนะครับ หักต้นทุนออกนะ ปลูกแตงยากยากกับควาเยอะ เพราะว่าเราได้ดูแลนะดูแลมันตลอด ข้าวดำเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับดูแต่น้ำ นี่ได้ดูแลเลยใส่ปุ๋ยดูมัดค้างนะครับ
แคนตาลูปเป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีลักษณะเป็นไม้เถา ผลกลมรี เปลือกนอกแข็ง เนื้อชุ่มน้ำ ซึ่งพันธุ์แคนตาลูปมีหลายพันธุ์ แต่ที่นิยมปลูกกันก็คือพันธุ์เจฟดิว ซึ่งมีทั้งแบบเนื้อนุ่มและเนื้อกรอบ รสชาติหวานและมีกลิ่นหอม พืชชนิดนี้ต้องการการดูแลเอาใจใส่ค่อนข้างสูง ต้องการน้ำไม่มาก แต่ก็ต้องมีการให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ โดยเกษตรกรในพื้นที่อาศัยลำรางน้ำที่ผ่านมาจากเขื่อนน้ำอูนในความดูแลของสำนักงานจัดรูปที่ดิน กรมชลประทาน จังหวัดสกลนคร น้ำที่เห็นนี้แม้ว่าจะมีอยู่ไม่มาก แต่ก็เพียงพอที่จะปลูกแคนตาลูปได้ทั้งปีค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สวัสดิ์กว้าน ข่าวมติชน รายงาน